คือแบบทำไมต้องเป็น FNAF 4อู้ ตัวอะไรอะสปอนบ๊อบเปล่า oh my god ในวันนี้จะมาเล่นแมพผีที่โคตรจะเกรียนใน Roblox อยากรู้ว่ามันเกรียนขนาดไหนแล้วก็อย่าลืมกด sub แล้วก็ไปดูวิดีโอกันเลย Scary Horror Game กด วูม โอ้ทำไมมัน โคตรเวอร์ afraid กลัวเหรอเออกลัวเว้ยทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย What อะไรวะเนี่ย โอ้ Oh my damn มันกูโดนอะไรเนี่ย กูได้อะไรมานี่ มันคืออะไร โว้วโว้วโว้วน่ากลัวชิบหายเลย Scary Horror Game Oh my god what is this คืออะไร น่ากลัวจังวะเฮ้ย ดูหน้ามัน ให้เราใช้ห้องน้ำอ๋อ นี่ไง นั่ง โอ้โห What Oh my อย่านะ What the หมายถึงว่ายังไงกำลังขี้อยู่เหรอ โอ้ใจเต้น ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยโอ้ไอ้เชี่ยไอ้ hardcore จัดโคตร hardcore What ได้ปืนมาปืน ยิง ยิงยิงหูอะไรเนี่ย headshot headshot ไหนมีใครเล็ดลอด เฮ้ยเชี่ยยิงไม่เข้า ป้าไปแล้ว ออกก่อนที่ตำรวจจะมาโอเคยิงยิงยิงให้หมดยิงให้หมด นี่ยาครับแล้วก็กุญแจไปครับไปครับเชี่ยเกมเหี้ยอะไรนี่ Scary Horror Game เราออกมาข้างนอกเมื่อกี้เราอยู่ในขับอันนี้รถเหรอโอ้รถแม่งโคตร2D เลย อ่ะไป เชี่ยเชี่ยเชี่ยไปแล้วโอ้โหอะไรวะนะ มาแล้วอุ้ยอู้เอาเอา โอ้โหเข้าบ้านหยิบปืนไว้ก่อน เฮ้ยมี shotgun ท่า reload โคตรเท่เลย อ๋อเราต้องดูทีวีดูทีวี นั่งนั่งป่ะเออนั่ง warning anomaly detected ไม่รู้เป็นว่าเอาชีวิตรอด what ปิด ปิดเหรอ กด E กด E ซ่อมรั้วบ้านซ่อมรั้วบ้านเพลงมันบิ้วจังวะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอู้ ฆ่าซอมบี้ให้หมด เฮ้ยมาแล้วโอ้โห มาดิ ตายหมดตายหมด มาเป็นขบวนเลย โอ้ my god โอ้ my god เข้าบ้านดิเอ้ยอย่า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 ยิงกูไม่ใช่อย่ากัดกูตายซะมึงโอ้โหโอ้โหมันมาก ไปนอนในตู้เสื้อผ้าไปนอนในตู้เสื้อผ้านอนทำไมในตู้เสื้อผ้า เอาเป็นว่าเราเข้ามาแล้ว ในตู้เสื้อผ้าโอเค นอน เสียงอะไรอะใครพังอะไรมา มีคนอยู่ในบ้านคุณ What เดี๋ยวนี่มัน FNAF ไอ้เหี้ย FNAF เฮ้ย fnaf มัน fnaf 4นี่มากูโคตรเกลียด fnaf 4เลยคือแบบทำไมต้องเป็น fnaf 4อู้ ตัวอะไรอ่ะสปอนบ๊อบเปล่าโอ้ my god What กูโดนสปอนบ๊อบ jump scare โอ้อยู่ไหนนี่ คุณอยู่ในนรก Hello FBI open up หยิบปืน M4 M4 รีบออกรีบออกรีบออก ยิงหมดแล้วตอนนี้ ไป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 ครับ ขับกลับบ้านก่อนมาแล้วพร้อมแล้วมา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  ยิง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 โอ้ยเย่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 โอ้คุยเยอะชิบหายเยอะชิบหายโอ้ยโดน ไอ้เย่เย่กูตายกูตายกูตายยังยังยังเดี๋ยวตายแล้วขอแดกยาก่อน What โอ้ยเหี้ย โอ้ fuck โอ้ fuck กูตายกูตายกูตายเยี่ยมไปเลยมาได้เวลาแก้แค้น ไอ้สปอนบ๊อบ เฮ้ยกูกลัว เฮ้ยอยู่ไหนวะ โอเค เฮ้ย ฮ่า ยัง เอ้ยเสียวอ่ะเสียวอ่ะ เฮียมาเร็วมันมาเร็วแล้วมันมาเร็วแล้ว เปิดมากูเช็คเลยอะกูเดินแล้วกูเช็คเลย โอ้มาดิไอ้เหี้ย มึงก็มา ชนะแล้ว กูชนะไอ้ขี้นี่สปอนบ๊อบ ปักขุยสปอนบ๊อบเอ้ยไงถังน้ำมันครับขึ้นสนิมแล้ว โย่ โอ้ he won't bother me again โอเคอะไรน่ะ It is just me or it kinda getting warmer ฮ่า get in the car stupid โอเคครับ ไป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  โอ้ นี่มัน Alastika Trip เหรอวะ เอ้ยอ๋อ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 เติมน้ำมันเติมน้ำมัน โอเค เราต้องไปไหนไหมในร้านเนี่ยเหรอ เข้าร้านแล้วก็ซื้อ PlayStation สวัสดีครับผมอยากได้ PlayStation 4 ครับ อันนั้นมัน 8,000 ล้านดอลลาร์ครับ มันแพงเกินไปแล้วทำไมข่าวเด้ง ไทยรัฐนิว Roblox Channel
In a horrifying incident that has left the community in shock, a mass
โอ้นี่มัน บ้านกู ไม่ใช่นี่มันคลับ นี่หว่า มี 30 คนตายอยู่ในนี้
survivors, marking one of the deadliest events in recent history.
เชี่ ย ค่า 30เลยเหรอ
The tragedy unfolded late last night at the club.
What the fuck เอ้า
The popular night survivors are left scenes before it was too late to save any lives.
เออไม่ อยากไม่เอา 8 จุด โอ้ my
Identify the assailant.
ตำรวจกูตายหาละ
Has the community noticed the irreplaceable loss of so many lives?
อันนี้กู
Witnesses say
อ๋อนี่ เรา นี่มันเรานี่
literally nothing.
หว่า
They're all dead.
ไปดิมันเห็นหน้ากูแล้วเฮ้ย พ่อหนุ่ม
So, you know you don't have to do this, right?
โอ้ยยิงแม่งเลย โอเคเอาพาสปอร์ต เราเข้านี้ได้ไหมเข้าไม่ได้ ฮะขโมยหน้าด้วย เฮ้ยเกมมันโหดไปเปล่าเฮ้ย ว้าว ออกจากที่นี่ มองไม่เห็นหาอะไรเลย แล้วมึงขับรถยังไงนี่ไป กระดาษ paper please ยินดีต้อนรับสู่เม็กซิโก อันนี้คือเราย้ายไปเม็กซิโก แล้วก็จบ Scary Horror Game